สวัสดีครับ แนวทางหวยฮานอยกลับมาพบกับ แฟนๆของช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าอีกครั้งครับ ก็คือเก่าครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเป็นเพียงแนวทางบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ แนวทางหวยฮานอยมื้อนี้ วันที่ 31 กรกฎาคม 2564 ครับ เมื่อวานนี่ก็ให้เด่น 3 กับ 5 ครับ มาถูกน้อยครับ มาเข้าวิ่งรูดเจาะมาครบครับ สายวิ่งสายรูด มาคักมาแน่ครับ มาแบบบ่เกรงใจเจ้ามือเลยครับ นี่แหละครับให้เด่น 3 กับ 5 เนาะครับ ตัวเจาะกับเขา 3-1 ตรงๆนะครับ น้อยพิเศษ วิ่งรูดหาบนอีกครับ น้อยปกติกับมาวิ่งรูดหาบน คือกันครับ น้อย VIP มาวิ่งรูด 3 บน 3 ล่าง 2 เด้งเลยครับ ครับมื้อนี้วันที่ 31 กรกฎาคม 64 วันเสาร์ครับ มื้อนี้ให้เด่น 8 ครับ เด่น 8 กับ 7 ครับ มื้อนี้หนักใจอยู่ครับตัวเด่นหลายครับ ตัดสินใจให้ 8 กับ 7 นี่แหละครับ ครับตัววิ่งตัวรูด 8 7 ครับ ฟันตัวเดียวฟัน 8 ครับ ฟันตัวเดียวฟัน 8 ให้เบิ้ลกันนี่แหละครับ 8877 นี่แหละ เบิ้ล8877 ครับ แนวทาง 2 ตัวจอครับ 80 81 83 85 87 27 37 แล้วก็79ครับ ครับบัดนี้มาเบิ่งแนวทาง 3 ตัวนะครับ 678 789 638 637 607 ครับ ก็ขอบอกอีกครั้งครับใส่เป็นแนวทางเด้อครับ หวยก็มีเขามีหลุดครับมีบางครั้งก็เขาน้อยบางครั้งก็เขาหลายครับ แต่ของแอดก็สองมือมานี่ก็เขาหลายอยู่ครับ เบิ่งแล้วถ้ามักก็ตามครับ ถ้าบ่มักก็ผ่านไป แอดยินดีน้อมรับคำติชมของ FC ทุกๆท่านครับ ดีบ่ดีก็ว่ากันมาครับ ครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือน คลิปหน้าสิบ่ได้พลาดครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ใดที่เข้ามาชมเห็นคลิปนี้ก็ให้โชคดีเฮงเฮงปังปังรวยรวยสวัสดีครับ